สวัสดีครับนั่งลง พร้อมยัง มาดูเรื่องของเราต่อนะครับหลังจากหยุดไป3วัน นะครับมาต่อจากคราวที่แล้วนะครับในเรื่องของการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยว นะครับดูตรงนี้นะครับคุณครูยกตัวอย่างทบทวนก่อน นะ2คูณช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ เราเคยเรียนมาแล้วตอนป.6 ถูกไหม เนี่ยตัวเท่ากับเนี้ยคือเป็นตัวอะไรครับเราสามารถตอบได้ว่าไอ้ช่องสี่เหลี่ยมเนี้ยมันคือตัวเลขอะไร เลขอะไรครับเลข4เลข4เดี๋ยวนะครับ ทีนี้พอมาดูม.1 แล้วเมื่อต่อจากคาบที่แล้วกลัวว่าไอ้ตัวแปรในช่องสี่เหลี่ยมต้องเป็นตัวภาษา อังกฤษตัวพิมพ์เล็กผู้เขียนใหม่ก็เป็น2คูณถือว่า2คูณ y นะครับ y เท่ากับ8แสดงว่า y กับช่องสี่เหลี่ยมคือตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นเราตอบ y ได้ไหม ได้ก็คืออะไรครับคือ4เพราะฉะนั้น y เท่ากับ4โอเคนะครับนี่คือหาการหานิพจน์ของ ค่าพีชคณิตนะครับวันนี้เราจะมาเรียนการหาค่าของ พีชคณิตนะครับจุดประสงค์วันนี้เราสามารถแทนค่าของ สมการได้นะครับนำตัวเลขไปแทนค่าของสมการได้โอเคนะครับยกตัวอย่าง นะครับยกตัวอย่างลบนะ9คูณ9คูณ y นะเท่ากับ9 y คืออะไร y คือ y คือ y คือ1เนาะโอเคนะครับทีนี้ x ลบ9เมื่อนะผมบอกเมื่อ x เท่ากับ10สมการนี้ตอบเท่าไหร่ครับ เท่ากับ1ก็อะไรครับเราก็เอาอะไรครับเราก็เอา x เท่ากับ10มาแทนตัวแปร x ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะได้10ลบอะไร10ลบ9มีค่าเป็น1โอเคไหมครับ10ลบ9มีค่าเป็น1อ้าวอีกข้อหนึ่งนะครับ 2x บวก36เมื่อ x เท่ากับ30 คิดนะครับ คิดในใจก็ได้ครับ 2x บวก36เมื่อ x เท่ากับ30เราก็เอาอะไร เอา30ไปแทนอะไร ไปแทน x 2คูณ30ได้60เอา60บวกกับ36ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่นะ ได้96เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรครับ2คูณเลยนะ30บวกอะไร36เท่ากับ2คูณ30ได้อะไร60นะแล้วก็บวกด้วยนะครับ36เท่ากับเท่าไหร่ครับ96เองนะครับอันนี้ก็คือการอะไรนะ การแทนค่าตัว แปรนะครับต่อไป จะให้เราแบ่งกลุ่มแล้ว นะแบ่งกลุ่มแบ่งกันยังแบ่งกันแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วได้กลุ่มแล้วนะครับเพราะในกลุ่มนั้นเราจะต้องมี หน้าที่แต่ละกลุ่มเราจะต้องมีหน้าที่นะครับหน้าที่แรกคือคุณอำนวย หน้าที่สองคือคุณวางแผนหน้าที่สามคุณรวบรวมหน้าที่สี่คุณนำให้1 นาทีแบ่งกลุ่ม ในกลุ่มว่าใครจะทำหน้าที่อะไร คุยกันครับคุยกัน ทีนี้ไอ้ส่วนคนที่เหลือนะครับส่วนคนที่เหลือนอกจาก4คนก็เป็นฝ่ายสนับสนุนแต่ละหน้าที่ไปนะครับ ให้เพื่อนในห้องทราบ หมดเวลาถาม คุณอำนวยครับคุณอำนวยยกมือขึ้น แต่ละกลุ่มยกมือขึ้น คุณอำนวยคุณอำนวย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 กลุ่มนี้นะครับคุณอำนวยคือใคร คุณอำนวยครับ โอเคขอบคุณครับมือลง ต่อไป คุณวางแผนยกมือ วางแผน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 โอเคครับเอามือลงขอบคุณมากต่อไปคุณรวบรวม คุณรวบรวมโอเค คุณลงขอบคุณครับต่อไปหน้าที่สุดท้ายคือคุณนำเสนอครับ คุณนำเสนอครับคุณนำเสนอ คุณนำเสนอโอเคครับโอเคครับโอเคครับมือลง ขอบคุณมากทีนี้ เหลืออีก2คนใช่ไหม อีก2คน เราก็ทำหน้าที่ช่วย กันนะครับอีก2คนนะครับ นะครับได้แล้วนะครับได้แล้ว ต่อไปให้แต่ละกลุ่ม ดู ดูนะดูนะ การแทนค่านิพจน์ ฟังก่อน การแทนค่านิพจน์มาดูตัวอย่าง ข้อหนึ่งนะครับ ดูนะเดี๋ยวจะให้คิดนะ4เปิด7บวก y เมื่อ y เท่ากับ5ทุกคนในกลุ่มคิดครับ
7 บวก5
ให้คิด1นาที
7 บวก5 2เอ้ยคูณ4 7
คิด1นาที
เขาก็บอกแต่กูบอก
หมดเวลา ให้ในกลุ่มหันหน้าเข้าหากันแล้วคุยกันครับ ว่าข้อนี้คิดยังไง คุยกันในกลุ่มคุยกันในกลุ่ม คุยกันในกลุ่ม ข้อนี้คิดยังไง
y 5กับ7บวก5
ให้1นาทีนะครับ
7บวก4 7บวก5 2 4 5คูณ4ผู้ถามว่าเอาไว้เอา5มาใส่หรือว่าเอามาใส่
โอเคได้ยังครับ ได้แล้วเนาะกลุ่มนี้ได้ยัง กลุ่มนี้ได้แล้วกลุ่มนี้คุยกันว่าไงครับ
7บวก5
ให้คุยกันว่าไงนะถูกว่าไงนะ
y เท่ากับ 5บวก7
y กับ 5บวก7แล้วคูณ4ได้คำตอบยังครับ ได้แล้วเนาะโอเคถามกลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้คุยกันได้ยัง คุยกันว่าไง คุยกันว่าไง y คือ5 7บวก y ได้เท่าไหร่รู้ไหมไม่รู้แล้วทำไมต่อครับ คุณเลือกสี่ กลุ่มนี้ ไม่บอกนะไม่บอกคำตอบนะกลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้ คุยกันว่าไงครับ คุยกันว่า ว่า โอเคกลุ่มสุดท้าย กลุ่มสุดท้าย กลุ่มนี้ ให้กลุ่มนี้ ออกไปนำเสนอหน้าชั้นเรียนได้ไหมครับ เชิญครับ ว่าเราจะทำหาตัวมือเพื่อนนะครับ แทนค่าเลยนะแทนค่าเลยแทนค่าข้างล่างเลย นำไว้กับ5มาแทนเลย12ลองดูนะ ถ้าแบบนี้มันได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะอะไรนะ ฝั่งนี้คูณ4ฝั่งนี้อะไรหาย อะไรหาย หนูต้องใส่อะไรครับ ใส่วงเล็บตรงนี้ แล้วคูณอะไร คูณ4โหตัวใหญ่มากเลยนะครับตอบได้เท่าไหร่ครับ48ทุกคนได้แบบนี้ไหมได้ตบมือเพื่อนหน่อยครับ ทีนี้มาดู บางคนสงสัยเอ๊ะตรงนี้มันติดกันมันได้เกิดเครื่องหมายคูณเนี่ยทำไมเป็นคูณเราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมว่าถ้าเขียนติดกันถ้ามีวงเล็บด้วยแสดงว่าให้เป็นเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายคูณเพราะนั้นเอา4คูณ7บวก5ได้12นะครับคูณ4ได้4แล้วครับเอาอีกข้อหนึ่ง เอาอีกข้อหนึ่ง เอาแบบยากๆเลยเนาะ เอายากๆเลยนะครับ 5a บวก4 25คูณ a เมื่อ a เท่ากับ4ให้1 นาทีครึ่งนะข้อนี้ยากหน่อยคิดครับกลุ่มคิดครับ1 นาทีครึ่ง
A เท่ากับ4
5คูณ a บวก4แล้วก็คูณด้วย25คูณ a เอาละ
24
ต้องใช้กระดาษคดนะ แจกครับแจกคนละกลุ่มละ1ใบ แจกกลุ่มละ1ใบให้คิดครับว่าข้อนี้เราต้องคำนวณ มาดูนะครับ มาดูสมการ 5a บวก4นะครับนิพจน์นี้ 5a บวก4แล้วคูณด้วย25คูณเลยครับคูณ a นี่คือนิพจน์ a แทนด้วยอะไร a แทนด้วย4เจอ a ตรงไหนแทนเลขอะไรครับเลข4ใครดูออกมาโชว์ มีไหมครับ มาโอเคตบมือด้วยนะครับ แทน a ด้วย4ข้างล่างครับข้างล่างเลยข้างล่าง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 นี่ข้างล่าง เอา5คูณเลย ดูนะครับดูนะ5คูณ5คูณ4 อ๋อทำเป็นบรรทัดใช่ไหมครับ โอเคกระบวนการคิดนะครับกระบวนการคิดแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับ การคิดไม่เหมือนกันก็ได้24แล้ว ดูนะว่าเหมือนกับเราไหม ดูครับดู ว่าเหมือนกับเราไหมครับ นะ เอาครับรอเพื่อนแป๊บนึงรอเพื่อนแป๊บนึง ได้เท่าไหร่ครับ 2,400 ไอ้กลุ่มไหนได้ 2,400 ยกมือขึ้น กลุ่มนี้ได้เท่าไหร่ครับ ได้ ไม่ได้กลุ่มนี้ได้ยัง ได้เท่าไหร่นะ 1,070กลุ่มนี้ โอเคตบมือเพื่อนหน่อยครับ ทีนี้มาดู อันนี้คือกระบวนการคิดกระบวนการคิดมาดูนะ ถ้าวิธีเตรียมทำงานนะครับนักเรียนอย่าลืมเราจะต้องทำให้เป็นสเต็ปนะครับดู คุณจบกันนะ5คูณ a บวก4แล้วก็คูณ25คูณ a นะครับ คูณลบตรงนี้นะครับคูณลบตรงนี้นะ นี่นะครับ เท่ากับเมื่อเราแทน a ด้วย4ใช่ไหมเอาเล็บดู5คูณอะไรครับคูณ4เราต้องใส่วงเล็บน้อยทีหนึ่งแล้วบวกนะครับบวก4แล้วก็ใส่วงเล็บใหญ่หรือเราใส่เครื่องหมายขีดอะไรครับขีดกาได้ไหม ได้แล้วมาเอา25คูณอะไรครับคูณ4แบบนี้5คูณ4ได้อะไร20บวกอะไรครับบวก4 5วงเล็บฝั่งนี้คูณกันได้อะไรครับดูนะ100ต่อไป20บวก4เป็นยี่อะไร24แล้วคูณกับอะไรครับ100เพราะนั้นได้ไหมครับการ400นะ เพราะฉะนั้นเราทำให้เป็นกระบวนนะครับ แต่พอเราคิดมาปุ๊บโอเคคำตอบได้แต่วิธีการนะครับอาจจะผิดเพี้ยนไปโอเคนะครับ พอเข้าใจยัง พอเข้าใจยัง พอเข้าใจแล้วนะครับกลุ่มไหนเข้าใจแล้วยกมือขึ้น โอเคเอามือลง ต่อไปเดี๋ยวจะให้ทำงานแล้ว คุณอำนวยคุณอำนวย คุณอำนวยกระดาษคนละหนึ่งแผ่นเลย ปากกาหนึ่งด้าม แล้วก็สีสองสี กระดาษหนึ่งแผ่นครับ กระดาษหนึ่งแผ่น เขียนชื่อกลุ่มเขียนชื่อกลุ่มตั้งชื่อกลุ่มเองครับ ตั้งชื่อกลุ่มเอง แนวตั้งแนวตั้งนะครับแนวตั้งนะ ตั้งชื่อกลุ่มเอง คุณอำนวย คุณอำนวยมาหยิบสติ๊กเกอร์ คนละหนึ่งแผ่นครับ หยิบเลยครับ สองข้อสองข้อ คุณวางแผนจะต้องทำหน้าที่แล้วจะต้องทำหน้าที่แล้ว เชิญครับ ให้เวลา ตบมือให้เพื่อนนะครับ การนำเสนอออกมาทุกคนได้นะทุกคนได้ครับทุกคนครับนะพยายามร่วมกัน มา เวลาเพื่อนนำเสนอมาเวลาเพื่อนนำเสนออะไรต้องวางทุกชิ้นแล้วมาดูเพื่อนว่ากลุ่มนี้เหมือนเราไหมครับทำออกก่อนยก ยังหน้า ยกสอง พอนำเสนอจะต้องเสียงดังฟังชัด อันดับแรกมาเรียนครูก่อน
เรียนครูที่เคารพ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน
เป็นตัวแทนกลุ่มอะไรก็ว่า
ผมตัวแทนกลุ่มคณิตคิดไว
ดูครับดู
ข้อหนึ่ง
ดังๆครับดังๆ
ข้อหนึ่ง 3m ยกกำลังสองบวก23เท่าเมื่อ m เท่ากับ5วิธีทำ 3m ยกกำลังสองบวก23เท่ากับ3คูณ25บวก23เท่ากับ25บวก23เท่ากับ98ครับข้อ2 1ส่วน2
ยกสูงยกสูงยกสูง ดูเพื่อนนำเสนอก่อนครับดูเพื่อนนำเสนอก่อน
1 ส่วน2คูณ20
ดูเพื่อนนำเสนอก่อน
24ลบ100เมื่อ p เท่ากับ10วิธีทำ1ส่วน2คูณ20 p ลบ100เท่ากับ1ส่วน2คูณ20คูณ10ลบ100เท่ากับ1ส่วน2คูณ100ส่วน1 2ตัด100กับ50กับ50ส่วน1เท่ากับ50
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ตบมือเพื่อนหนะครับ ทีนี้อย่าเพิ่งเข้าดูแต่ละกลุ่ม เพื่อนนำเสนอเหมือนของเราไหม เหมือนไม่เหมือน กลุ่มไหนเหมือนของเพื่อนที่นำเสนอครับยกมือ มีอยู่3กลุ่ม มี3กลุ่ม ดูของเพื่อนถูกไหมครับถูกไหมครับถูกไหม ถูกไหมครับ ตบมือเพื่อนอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคขอบคุณ สรุปว่า นะครับการแทนค่านิพจน์ นะก็คือการนำค่าของตัวแปรนะครับไปแทนในนิพจน์นะครับแล้วหาค่าออกมาเป็นไงครับชั่วโมงนี้เข้าใจไหม เนาะชั่วโมงต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนการแก้สมการเพียงเส้นตัวแปรเดียวต่อนะครับชั่วโมงนี้ให้แต่ละกลุ่มนำผลงานติดข้างหน้าเดี๋ยวให้เพื่อนดูนะครับเชิญครับ1 นาทีครับ1 นาทีก็ นั่งเรียบร้อย ว่างๆว่างๆนะว่างๆให้ทุกคนมาดู นะครับมาดูของแต่ละกลุ่มนะครับว่าเพื่อนทำเหมือนเราอย่างไร นะครับเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันอย่างไรนะครับและคนที่ยังไม่เข้าใจให้ถามเพื่อนโอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันชั่วโมงต่อไปครับเชิญ